สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike Photography ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา รีเซ็ตเครื่องโทรศัพท์นะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการจะรีเซ็ตโทรศัพท์หรือสมาร์ทโฟนตัวเองเนี่ยนะครับ ก็ ง่ายๆเลยนะครับ หลังจากที่ท่าน สำรองข้อมูลทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำรองข้อมูล ไลน์ นะครับ เพื่อที่เราจะไม่ต้องมาลงทะเบียนหรือว่าข้อมูลแชทอะไรหายทุกอย่างเนี่ยครับ เราสามารถสำรองได้ทุกอย่างนะฮะ ที่สำคัญรหัสผ่านพวก แอปต่างๆที่สำคัญ Facebook อะไรแม้กระทั่ง Play Store ที่เป็น Gmail อีเมล นะครับ การสมัครต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ มันก็สามารถสำรองได้นะ เนี่ย ก่อนที่เราจะมาเมนู Reset นะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีบอกทุกอย่างนะ ถ้าเราจะรีเซ็ตเนี่ย คือวันนี้ผมผมตั้งใจจะรีเซ็ตเพราะว่า พอดีผมเปลี่ยนซิมนะครับ เอ่อก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ เราจะมา backup กันก่อนนะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วจากนั้นนะครับ อ่ะเอาใหม่แล้วกัน ก็เข้ามาที่ เมนู เมนูหลักๆเลยนะครับ ก็เลื่อนหาการตั้งค่านะครับ อ่ะอยู่ไหนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่นะครับ เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่าการจัดการทั่วไปนะครับ เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ มาที่ Backup และคืนค่านะครับผม เนี่ยนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆมากมายเลยนะครับ Backup บัญชีผู้ใช้ Backup ข้อมูลส่วนตัวนะครับ Backup บัญชี Google ครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ครับ ถ่ายโอนที่จัดเก็บ ภายนอก หมายถึงว่าเราจะไปเก็บไว้ที่การ์ด เพราะว่าเราจะเราจะรีเซ็ตเครื่องใช่ไหม นะครับ เนี่ย เราไม่มีการ์ดนะครับ ให้ใส่การ์ด เอส ดี เพื่อเชื่อมต่อกับจัดการ ยู เอส บี นะครับ ก็ใส่การ์ดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นี่ไง เห็นไหม รับข้อมูลส่งออกนะครับ การถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ก็มาที่ backup ข้อมูลเลยนะครับผม เราจะบอกว่ากำลังดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยนะครับ พื้นที่จะเก็บเห็นไหมครับ เขาก็จะมีหรือว่าจะ backup cloud ก็ได้นะ ทำได้เยอะมากๆนะครับ เราจะต้องการ backup ข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นข้อความเบอร์โทรศัพท์ ปฏิทินนาฬิกาการตั้งค่าทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับ จะมีวันที่กำกับหมดเลยนะครับ หน้าจออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทุกอย่างเลยที่อยู่ในนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็คลิกเลือกนะครับ ตัวทีครับ backup นะครับ ข้อมูลทุกอย่างในโทรศัพท์ของเราในสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ก็จะถูก backup เป็นไฟล์ไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัย อย่างเช่น อาจจะเก็บไว้ใน thumb drive ได้หลายอัน หรือว่าในคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปอะไรของเราเนี่ยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการรีเซ็ตได้เลยนะครับ ส่วนผมวันนี้ตั้งใจจะมารีเซ็ตนะครับ ก็เหมือนเดิมเข้ามาที่เมนูเดิมนี่แหละนะครับ การจัดการทั่วไป แล้วก็ รีเซ็ตนะครับ พอรีเซ็ตเนี่ยมันจะมีให้เลือกหลายอย่างเลย มีตั้งค่าใหม่ นะครับ รีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่าย ในกรณีที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ รีเซ็ตการตั้งค่าการเข้าใช้งาน ก็คือเกี่ยวกับ การตั้งค่าเมนู ใส่รหัสผ่านอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานนะครับ เขาก็จะมีคำอธิบายด้วยนะครับ รีเซ็ตโทรศัพท์ของคุณกลับสู่การตั้งค่าพื้นฐานจากโรงงาน การดำเนินการนี้จะลบข้อมูลทั้งหมดรวมทั้งไฟล์และแอปที่ดาวน์โหลด ก็คือเป็นการ wipe Data นั่นเองนะครับ wipe Data ก็คือล้างเครื่อง ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปเราก็ลง Windows ใหม่นั่นเองนะครับผม อ่า ตรงเนี้ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ พอ พอเรารีเซ็ต อ่า รีเซ็ตเสร็จนะครับ มันก็จะ ตั้งค่า ให้รีเซ็ต อ่า ให้เปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ สำหรับผมเนี่ย ผมต้องการที่จะล้างข้อมูลทุกอย่างเลยนะครับ คือผมไม่เอาอะไรแล้ว ไม่เอารูปภาพ ไม่เอาเพลง ไม่เอาวิดีโอ ไม่เอาข้อมูล การโทร ไม่เอาอะไรทุกอย่างนะครับ คือโอเค ตั้งใจรีเซ็ตแล้วก็ตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานนะครับ Hard Reset นะครับ เขาก็จะเตือนเราอีกนะครับ หลังจากที่ เราเตือนแล้ว ข้อมูล ทั้งหมดจะถูกลบจากโทรศัพท์ของคุณรวมทั้ง Account Google นะครับ ข้อมูลและระบบแอปต่างๆนะครับ การตั้งค่าต่างๆเลย เพลงรูปภาพเห็นไหมครับ ก็จะชัดเจนนะฮะ เราอ่านดูก่อนนะครับ อ่านดูก่อน ข้อมูลผู้ใช้งานอื่นๆทั้งหมด นะครับผม พวกสำหรับ คีย์ถอดรหัสสำหรับไฟล์บน เอส ดี card คุณจะไม่สามารถใช้ไฟล์ที่เข้ารหัสบน เอส ดี card ได้หลังจากคุณรีเซ็ต อุปกรณ์ของคุณเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงานนะครับ คุณกำลังเข้าสู่ระบบบัญชีต่อไปนี้ เห็นไหมครับ ละเอียดมากนะ TikTok อะไรทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับ แอปต่อไปนี้จะถูกถอนการติดตั้งบางแอปอาจจะถูกติดตั้งใหม่และการรีเซ็ตขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการของคุณ ชัดเจนมากนะครับ เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะมีปุ่มปุ่มรีเซ็ตอะครับ เคล็ดลับคุณสามารถใช้ Smart Switch เพื่อ backup ข้อมูลไปยัง เอส ดี card หรืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแบบ ยู เอส บี ก่อนรีเซ็ตโทรศัพท์ของคุณ เขาก็ยังเตือนเราอีกรอบนะครับ เพื่อที่จะ ให้เราเนี่ยนะคิดให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการรีเซ็ตนะครับผมคิดแล้วคิดอีกว่างั้นนะครับ ก็ก็ เป็นการเตือน รอบที่สามนะครับ <laughs> ก็โอเค ผมไม่เอาอะไรแล้ว ผมก็จะรีเซ็ต ปุ๊บนะครับเอาแต่ไม่โดนหรอ อ่าโดนแล้ว นี่ยังมีข้อมูลสำคัญอีก อย่างอันนี้ ครั้งที่สี่นะ เตือนครั้งที่สี่ คือให้เราปลดล็อกใส่รหัสให้ถูก แล้วตรงนี้เนี่ยป้องกันคนอื่นนะครับ ที่เขาจะมา รีเซ็ตโทรศัพท์ของเราเล่นๆอีกนะครับ หรือว่าจงใจตั้งใจจงใจทำลายข้อมูลตั้ง ตั้งใจ ทำให้โทรศัพท์เราเกิดความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลนะครับ เขาก็จะถามอีก แล้วเราก็ใส่ รูปวาดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะถามอีกนะครับ ยังถามอีกว่าตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานข้อมูลส่วนบุคคลและแอปที่ดาวน์โหลดของคุณทั้งหมดจะถูกลบและไม่สามารถกู้คืนได้นะนะครับ คือไม่สามารถกู้คืนได้แล้วนะ เนี่ยมันจะหายไปหมดแล้วข้อมูลของคุณเนี่ยนะครับ มันจะกลับไปสู่ค่าโรงงานเหมือนกับเราซื้อเครื่องใหม่ ข้อมูลที่ได้รับการ backup ไปยัง เอส ดี card แล้วจะไม่ถูกลบ อ่าเขายังเตือนอีกนะว่า คุณ backup ข้อมูลไว้หรือยัง คุณสามารถคืนค่าข้อมูล เอส ดี โดยใช้ Smart Switch หลังจากรีเซ็ตนะครับ ผมไม่เอาอะไรแล้ว ลบทั้งหมดครับผม จากนั้น คุณก็รอครับผม โอ้ มีรหัสผ่านอีกนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่รหัสผ่านสักครู่นะครับ แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งนะครับ คือเราต้องใส่ อีอ่ารหัสผ่าน อีเมลของเรานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับผม <laughs> มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ การที่คุณจะรีเซ็ตโทรศัพท์เนี่ยนะครับ ก็โอเคผมใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ อ่า ยืนยัน ใช่ไหม อ่า เรียบร้อยนะครับผม เอารหัสผ่านไม่ถูก พอเราใส่ รหัสถูกต้องนะครับ โลโก้ Samsung ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วสักพักหนึ่งมันก็จะหายไป ตอนนี้คือมืดสนิทนะฮะ เราจะมีสั่นตึกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะขึ้นโลโก้ของ Samsung Galaxy A ห้าสิบเอ็ด นะครับ เราจะมีรูปตัว Android นะครับผม เขาก็จะมีบอกว่ากำลังลบนะครับ ระหว่างนี้ก็ขอแนะนำให้ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ของเราให้เต็มนะ อย่าให้แบตเตอรี่หมดกลางคันนะครับ หรือใครจะเสียบ สายชาร์จเข้าไปด้วยก็ได้ แต่ผมเนี่ยชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ นี่ก็รอนะครับ รอให้เขาบูตมานะครับผม ขอย้ำว่านะครับ สิ่งที่เราก่อนที่จะทำสำคัญที่สุดคือ backup ข้อมูลนะครับ ถ้าใครยังดูไม่ทันหรือว่ามาดูคลิประหว่างนี้ที่ผมพูดนะครับ ก็ ย้อนกลับไป ดูเมนูการ backup ค่าต่างๆของโทรศัพท์เราไว้ได้นะครับ อันนี้เราก็รอนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ รอประมาณ ผมรอประมาณสักสิบนาทีนะ สิบนาทีหน่อยๆนะครับ ประมาณสิบสองนาที ก็จะเริ่มมี เนี่ยครับ โลโก้ ตัวหนังสือบอกว่ากำลังเริ่ม Android นะครับ นะครับ เราก็เริ่มกันเลยนะครับ เหมือนกับเราซื้อเครื่องใหม่เลยนะครับ เอ่อ ก็เริ่มตั้งค่านะครับ สไลด์ไป นะครับ โอเคนะครับ อาจจะช้านิดนึง รอๆนะครับ ตรวจสอบข้อมูลบางส่วนเพื่อเริ่มต้นนะครับ สำหรับผู้ใช้งานนโยบายอะไรนะครับ โอเค ฉันได้อ่านนะครับ แล้วก็อ่าน อ่าน อ่าน เขามีอะไร อ่านไป นะครับ อาจจะติ๊กไปเลยก็ได้ อ่ะ ติ๊ก ติ๊กเลยนะครับ โอเค แล้วก็คลิกถัดไปนะครับ นี่ก็ เราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi เลยก็ได้นะครับ แต่ผมสำหรับผม ผมจะ ผมจะข้ามไปก่อนนะครับ กำลังตรวจหาการอัปเดตนะครับผม แต่ขอย้ำว่าต้องใช้แบตเตอรี่ไว้ให้เต็มจริงๆนะ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับผม จับดูเครื่องนี้ อุ่นๆนะ อุ่นๆ อุ่นๆนะครับ ก็รอนะครับ รอ หมุนติ้วติ้ว แต่ช่วงที่ลบข้อมูลน่ะ เอ่อ มันก็ขึ้นอยู่กับ เราด้วยแหละว่าข้อมูลเราเยอะขนาดไหนนะครับ รวกรูปภาพวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยนะ เพลงหรืออะไร ทั้งหลายแหล่นะครับ ถ้ามันเลอะ เอ่อ ถ้ามันเยอะมากเนี่ย มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควร ผมนี่ สิบสอง นาทีนะ ดูจากนาฬิกานะครับ ประมาณ สิบสอง นาที ตรงนี้ก็รอนะครับ กำลังติดตั้งอัปเดตนะครับ หรือว่าใครถนัดที่จะ รีเซ็ตแบบ Hard Reset Factory เหมือนกับเราเข้า เข้าตัว โปรแกรมของ Android นะครับ ก่อนเปิดเครื่องก็ อาจจะกดปุ่ม power แล้วก็บวกลบนะครับ ลองดูนะครับ อันนั้นก็ Reset Factory ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมใช้แบบนี้ดีกว่า รู้สึกว่าปลอดภัยกว่า ปลอดภัยเยอะมากนะครับ เผื่อเราไปเจอบั๊กไง ไปเจอบั๊กเครื่องมันจะแฮงจะนี่ โอ้โห เดี๋ยวงานงานจะยาวนะครับ ถ้าทำแบบนี้มันเป็นไปตามขั้นตอนของซอฟต์แวร์ที่เขาเขียนไว้นะครับ มันปลอดภัยมากกว่านะครับ คัดลอกแอปและข้อมูลนะครับผม ผมจะไม่คัดลอกนะครับ นี่เขายังบอกรอแป๊บเดียว กำลังตรวจสอบข้อมูล ตอนเนี้ยก็คือเราต้องใส่อีเมลของเรานะครับ ใส่อีเมลของเรานะครับ เดี๋ยวผมใส่แป๊บนึง โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่ Gmail เราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็คลิกถัดไปเลยนะครับผม อ่า มันก็จะมี อันนี้ผมทำ ทำรูปแบบของการยืนยันแบบ แบบสองขั้นตอนไว้นะครับ ก็มันจะต้องถามนะครับ รับรหัสยืนยันนะครับ มันมีสองอย่างนะครับ ผมรับรหัสยืนยันดีกว่า แล้วมันก็จะออโต้ให้ปุ๊บนะครับผม แล้วก็โอเคใช่เลยนะครับผม โอเคใช่เลย ฉันยอมรับ แหมก็บอกว่ารอแป๊บเดียว ปลดรอสักครู่นะครับ Assistant มาแล้วนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ จะเป็นถามหลายเนาะสิได้ใช้งานง่ายบ่นี่ อืม โอเคครับผม โอ้โห จำแนกใบหน้าข้ามไปก่อนนะจ๊ะ ตั้งทีหลังก็ได้ ข้ามการปกป้องโทรศัพท์คุณหรือไม่ ข้ามเลยนะครับผม เดี๋ยวผมตั้งทีหลังนะจ๊ะ นะครับ แอปของเราต่างๆ ตกลงนะครับผม กำลังเพิ่มขั้นตอนสุดท้ายของการดำเนินการนะครับ คำเป็นภาษาอีสานก็สิว่าโอ้ยจะเป็นสอนะครับพี่น้อง <laughs> หมายถึงว่าโอ้ยจะเป็นถามเยอะนะครับ คือถามค่อยหลายถ้าจะได้ใช้ง่ายไหมเนี่ย <laughs> นี่ผมชาร์จจนเต็มนะ เห็นไหม ก็ไม่ลดนะ แต่เครื่องอาจจะอุ่นๆนิดนึง แต่ว่าสำหรับใครที่รอระหว่างเขาลบข้อมูลนะ แล้วมีแค่โลโก้ Samsung ตัวเดียวโผล่มานะ อาจจะรอนานบางคนอาจจะเป็น สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับเครื่องนะครับ ปล่อยให้เขาไปงั้นแหละนะครับ ถ้าใครแบตจะหมดก็เสียบสายชาร์จไว้ก่อน ปล่อยให้เขาทำงานไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเขาก็จะมาเองนะครับ เดี๋ยวเขาใจดีเขาก็มาเองแหละนะ เดี๋ยวเขาก็คืนมา เขาจะไปได้ไกลขนาดไหนเชียว แอปที่จำเป็น จำเป็นเบิร์ดนั่นแหละนะ นะครับผม ถัดไปนะครับ อืม ขนาดบางหันว่าสิได้ใช้งานง่ายได้เพิ่นว่า มาตัวข่อยอีก ข้ามนะครับผม อันนี้ก็ Big V นะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ ผมจะ ผมจะข้ามไปก่อนนะฮะ ก็เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เสร็จนะครับ ก็ก็พยายามข้ามไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าไปตั้งค่านั้นนู่นนี่นะครับ เพื่อนๆก็ อ่า พี่พี่เพื่อนๆทุกท่านก็อาจจะ เดี๋ยวจะรำคาญผมนะ นี่ก็หลายนาทีแล้วนะครับ <laughs> ก็สรุปนะครับ ตอนนี้เราก็ คือมันเหมือนจาก เหมือนกับซื้อจากร้านใหม่ๆนะครับ เหมือนกับมาจากโรงงานนะครับ เห็นไหมครับ พวกไอคอนอะไรก็มันก็จะ จะเหมือนเดิมนะ ไอคอนรูปแบบไอคอนนะ นะครับ ก็มาหมดนะนะครับ ซิมอะไรผมก็ใส่เรียบร้อยแล้ว นะจ๊ะ โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะรีเซ็ตสมาร์ทโฟน Samsung นะน่าจะทำคล้ายๆกันกับทุกรุ่นนะครับผม ส่วนรุ่นนี้เป็น A ห้า หนึ่ง นะครับ ก็โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามนะครับผม